แอร์ตัวนี้แหละค่ะที่เสีย
ครับ
ซ่อมได้ไหมคะ
ได้ครับ
ซ่อมดีๆนะคะ อุ๊ย โต๊ะเลอะหมดเลยอ่ะเช็ดโต๊ะก่อน ค่ะ
นี่ทีวีนะ
อ้าวไม่ใช่อยู่นี่ ไม่สนใจเลย สงสัยต้องใช้ไม้ตาย ฮัลโหลมึง กูเจอช่างแอร์ในตำนานด้วยว่ะผมยาวๆอ่ะ ไม่สนใจกูเลย สงสัยจะเล็ก เล็กแน่ๆสนใจกูเลยอ่ะกูว่าเล็กเล็กชัวร์
ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กจริงหรือเปล่าคะ
จริงสิอีดอก
เอ้า
พูดอยู่นานแล้วจะวัดก็วัด
ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานเหรอครับผมยาวๆ
แล้วกูชอบผู้ชายแล้วกูไว้ผมยาวไม่ได้เดี๋ยวไอ้ชะนี
ผมยาว
นี่ จะวัดกับกูไหมจะวัดกับกูไหม
วัดอะไรคะ
วัดนมอ่ะถอดโชว์มาเลยถอดเลยกูจะดู
เออ
ฮะมาบอกกูเล็กกูเล็กตรงไหนอีดอกก็ตำไม่ให้ร่วงเลย
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานเหรอคะ
แอร์อะไรกูแอล อีมะพร้าวห้าวด่ากูจังแอร์มึงแค่ไม่ได้เปิดมึงเปิดก็หายแล้ว เรียกมาทำหาอะไรเฮียกูมาจากลาดกระบัง อีห่า